วันนี้หัวข้อของเรา จะเป็นเรื่อง ข้อดีของการเป็นโสดนะครับ ไม่ว่าจะ โดยตั้งใจหรือ ด้วยความจำเป็นนะครับ ก็ มีข้อดีอยู่ นะครับ ซึ่งมีดังนี้ครับ ข้อหนึ่ง มีเวลาส่วนตัวเยอะ ข้อสอง ปราศจากรักพิศวาส ข้อสาม ไม่มีห่วงกังวล ข้อสี่ สามารถตัดกังวลได้ทีละอย่าง ข้อห้า สามารถเจริญสติได้มากกว่าเดิม ข้อหก ไม่ตกเป็นเป้านินทาของผู้อื่น ข้อเจ็ด ทำสิ่งที่เรามีความสุข ข้อแปด ได้ดูแลสุขภาพกายและใจของตนเอง ข้อเก้า มีโอกาสทำงานสร้างสรรค์ของเราเอง ข้อสิบ ชีวิตเป็นของเรา เราเลือกได้ สิบเอ็ด ไม่วุ่นวายกับใคร สิบสอง เลือกสิ่งที่ใช่สำหรับเราเอง สิบสาม ทำให้เราแบ่งบริหารเวลาให้กับตนเองได้อย่างเต็มที่ สิบสี่ ชาร์จแบตให้กับตนเองได้เต็มที่ สิบห้า ได้พึ่งตนเอง ทำให้เข้มแข็งและภูมิใจในตนเอง ที่มานะครับ รวบรวมมาจากข้อคิดจาก Google อ่านและเรียบเรียงโดย ยุทธพงษ์ ยุทธนาพันธ์